หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คือวันสุดท้ายของนาดาวบางกอก ในฐานะบริษัทที่ดูแลและพัฒนาศิลปิน ที่เติบโตมากับคนรุ่นเราๆนะฮะกว่า สิบสอง ปี พวกเขาพัฒนางานออกมาหลากหลายแขนงมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ เพลง หรือการพัฒนาและดูแลศิลปิน เพื่อนำมาประดับวงการบันเทิงของเราครับ แต่ทีนี้ฮะเรามาย้อนดูกันสักหน่อยครับ ว่าตลอดระยะเวลากว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมา พวกเขาสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้กับวงการบันเทิงไทยบ้าง วันนี้ The Standard Pop จะมา crack ให้ฟังครับ เรื่องแรกที่เราต้องเล่าให้คุณฟังก่อนเลยนะฮะ คือการมาถึงของนาดาวบางกอกเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของวงการโทรทัศน์ไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในวันนั้นน่ะคอนเทนต์ของการชมอ่ะคอนเทนต์ของซีรีส์คอนเทนต์ของการชมละครต่างๆ มันไม่ได้อยู่แค่บนฟรีทีวีอีกต่อไปครับ การมาถึงของซีรีส์ Hormones วัยวาวุ่นซีซั่นแรกที่ออกฉายในช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน ช่องทีวีดิจิตอลของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในเวลานั้น พร้อมด้วยนักแสดงหน้าใหม่มากๆ และประเด็นของซีรีส์ที่วิพากษ์วิจารณ์สังคมอย่างตรงไปตรงมาทำให้นาดาวได้เห็นฐานแฟนคอนเทนต์กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ละครหลังข่าว ที่เดาได้แบบช่องอนาล็อกทั่วไป แต่นี่คือโมเมนต์สำคัญที่ทำให้ซีรีส์ได้ทำหน้าที่บางอย่างแก่สังคม และเป็นกระบอกเสียงทดแทนกลุ่มเยาวชนอย่างแท้จริง คุณผู้ชมคิดดูละกันว่าดังแค่ไหน ก็ดังขนาดที่ว่าฮอร์โมนส์มีต่อมาอีกสองซีซั่นนะ และที่สำคัญนะฮะในซีซั่นแรกฮะคุณผู้ชมถ้าคุณจำได้นะครับ มีการฟ้องร้องจากทางผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองนะบอกว่ามีเนื้อหาที่ล่อแหลม แล้วก็ผิดประเพณีอันดีงามของคนไทย ทีนี้กสทช.ก็เลยต้องมีการขอนำเนื้อหาทั้งหมดที่ยังไม่ได้ออกอากาศนะเข้าไปตรวจสอบก่อน คิดดูแล้วกันว่าดังขนาดไหน ไม่ดังจริงกสทช.ไม่สนใจนะจ๊ะ คือต้องบอกจริงๆครับคุณผู้ชมว่านาดาวบางกอกเนี่ยคือกลุ่มคนทำคอนเทนต์ที่ปรับตัวไวมากๆนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะฮะที่ผลิตคอนเทนต์เพื่อออนไลน์เป็น original content บนแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะอย่างเช่นใน ไลน์ ที วี เอง ทางนาดาวบางกอกนะครับก็ได้มีซีรีส์อย่างซากะฉันจะคิดถึงเธอในปี สองห้าห้าแปด นะฮะหรือมี I Hate You I Love You ในปี สองห้าห้าเก้า นะครับหรืออย่างล่าสุดอย่าง Great Men Academy ในปี สองห้าหกสาม รวมไปถึงแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งสอง part ก็เป็น ไลน์ ที วี เหมือนกันที่ต้องยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยทำงานอย่างคนรุ่นใหม่ แล้วก็ปรับตัวไวมากๆเลย และหลังจากนาดาวบางกอกนะครับเขาทำซีรีส์เนี่ยให้คนในโลกออนไลน์เนี่ยดูอย่างอยู่หมัดแล้วบนแพลตฟอร์มอื่นๆที่เราเล่าไปเมื่อกี้เนาะ มีครั้งหนึ่งฮะที่นาดาวบางกอกเนี่ยได้กลับมาลงสนามโทรทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะตามคำแนะนำของคุณบอยถกลเกียรตินะครับเพื่อมาช่วงชิงเรตติ้งของโทรทัศน์ในช่วง prime time นั่นคือซีรีส์ที่ชื่อว่าเลือดข้นคนจางนะครับ ที่ทำให้แฮชแท็กใครฆ่าประเสริฐเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องค้นหาความจริงซีรีส์สืบสวนสอบสวนเนาะด้วยความที่เลือดข้นคนจางนะฮะเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกปากหรือแบบถูกจริตผู้ชมมากนักเนาะคนดูละครทีวีอะไรเงี้ยแต่ก็นับว่าเป็นก้าวสำคัญที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าละครเรื่องนี้ฉายในช่วงคืนวันศุกร์และวันเสาร์ในเวลา prime time และสามารถทำเรตติ้งไปได้นะครับเฉลี่ยในกรุงเทพนะในกรุงเทพสิบสองตอนนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่สี่เจ็ด ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ค่อนข้างว้าวมากทีเดียว แต่คอนเทนต์ที่ดีย่อมควบคู่มากับการพัฒนาการสร้างคอนเทนต์ที่ดีนะครับและนาดาวบางกอกก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดพลาดครับในฐานะบริษัทที่ดูแลและพัฒนาศิลปินข่าวใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นนะครับนั่นคือการหมดสัญญาและเลือกไม่ต่อสัญญานะครับของนักแสดงอย่างน้องนนท์ชานนท์สันตินธรกุลในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับและในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองครับเป็นครั้งแรกนะฮะที่พี่ยงทรงยศสุขมากอนันต์นะครับเจ้าของค่ายนาดาวบางกอกได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะฮะเขาบอกว่า ปัญหาบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นภายในบริษัทนะครับเกิดจากระบบที่ล่าช้าและการทำงานที่ไม่ราบรื่นนะครับและเขานะฮะยังยอมรับอีกว่าทางตัวพี่ยงเองนั้นนะฮะกำลังหมกมุ่นกับการพัฒนาศิลปินในค่ายให้มีทักษะที่ดีจนหลงลืมการพัฒนาระบบของค่าย ซึ่งบทสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ไว้นะครับในวันที่เปิดตัวละครเรื่องเลือดข้นคนจางเนาะทีเนี้ยพี่ยงยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกนะครับว่านนกุลเนี่ยเป็นเคสที่พี่ยงบอกกับนาดาวนะครับว่านาดาวเนี่ยต้องเรียนรู้จากเคสนี้นะฮะเพราะพอวันหนึ่งที่นักแสดงอ่ะก้าวล้ำหน้าไปมากกว่าค่ายค่ายอาจจะเป็นตัวถ่วงบางอย่างของเขาก็ได้ครับและหลังจากนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็พบว่านักแสดงที่เป็นแบบรุ่นแรกเริ่มของนาดาวบางกอกนะครับก็ทยอยหมดสัญญาและไม่ต่อสัญญากันไปทีละคนทีละคนนะครับเริ่มต้นจากเจมี่เจมส์ธีรดลสุภพันธ์พินโยนะครับที่ออกไปรวมเป็นกลุ่มศิลปินกลุ่ม Trinity นะครับอยู่พักหนึ่งจนปัจจุบันนะครับเขาเปิดค่ายดูแลตัวเองนะครับที่ชื่อว่า เจ เอ็ม เจ Label และเตรียมจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่จากการกำกับของผู้กำกับรอนฮอเวิร์ดนะครับที่นำเสนอเรื่องหมูป่า สิบสาม ชีวิตในชื่อเรื่องว่า thirteen Life หรืออย่างยายหนมปังในฮอร์โมนหรือยายแพรวานิชาพัฒน์เนี่ยก็ตอนนี้นะครับผันตัวไปเป็นศิลปินนะครับในสังกัดของ High Cloud Entertainment ครับ ส่วนอาจอวัฒน์นะครับที่หมดสัญญาไปในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปัจจุบันนะครับอาจนะครับยังทำวงอยู่กับคุณตนต้นหนนะครับในชื่อ Mints ในสังกัด What the Duck นะครับซึ่งเขาเนี่ยทำงานสองงานเนี่ยพร้อมๆกันมาพักใหญ่ๆแล้วรวมไปถึงล่าสุดครับเมื่อเดือนธันวาคมเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับเจเจกฤษณภูมิและต้าเหนิงกัญญาวีนะครับก็หมดสัญญาและไม่ต่อสัญญาเช่นกันแต่เขาทั้งสองคนนะครับร่วมกันเปิดบริษัทที่ชื่อว่า Cloud Entertainment นะครับเพื่อมารับงานนะ The Standard Pop ของเรานะครับเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแพทชยานิดนะครับหนึ่งในนักแสดงอดีตที่เคยอยู่สังกัดนาดาวบางกอกเนาะเธอบอกว่าหลังจากหมดสัญญาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับความสัมพันธ์ของเธอและเพื่อนๆพี่ๆในนาดาวบางกอกเนี่ยยังคงเหมือนเดิมยังคงปรึกษากันยังคงพูดเล่นกันได้เหมือนเดิมเหมือนเป็นแบบชุบชูใจกันได้เหมือนเดิมคือต้องยอมรับนะฮะว่ามีนักแสดงหลายๆคนเยอะมากๆเลยที่ไม่ได้ต่อสัญญาเขาในช่วงสองปีหลังที่ผ่านมานี้นะครับและสิ่งสิ่งนี้ทำให้แฟนๆหลายๆคนรู้สึกตกใจซึ่งไอ้ความตกใจมันเข้าใจได้เนาะเพราะนักแสดงหลายๆคนนะครับเหมือนแบบปะยี่ห้อว่าคนคนนี้ Made in NADAO อ่ะแล้วเหมือนเราเห็นคนที่เราเติบโตมาด้วยกันน่ะต้องออกจากบ้านไปเติบโตด้วยตัวเองอ่ะมันรู้สึกแบบตกใจเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอพวกเขานะครับได้ออกไปเติบโตได้รับงานแสดงที่หลากหลายขึ้นนะครับเราจึงยอมรับจริงๆฮะว่านาดาวบางกอกเนี่ยเป็นค่ายที่สามารถดึงเสน่ห์ของนักแสดงเหล่านี้ออกมาได้อย่างหมดจดมากๆนะฮะให้เรานึกเร็วๆอาจจะมีบทอย่างบทของโบโยนะฮะที่แพรวานิชาภัทรไปรับเล่นไว้นะครับในซีรีส์เรื่อง Friend Zone นะครับหรืออย่างที่คุณปีโป้นะฮะไปเล่นละครเย็นกับคุณทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับรวมไปถึงนะฮะคุณฝนสนหชาติที่ไปได้ไปปะทะกับคุณนุ่นวรนุชนะฮะใน Club Friday The Series คือมันเป็นรสชาติใหม่จริงๆหรืออย่างคุณนนกุลเองที่ได้ไปเล่นซีรีส์จีนอะไรเงี้ยต่างๆมันน่าสนใจหมดเลย อีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของนาดาวบางกอกที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะฮะนั่นก็คือการเปิดตัวของนาดาวมิวสิกค่ายเพลงภายใต้ชายคาของพวกเขานะครับที่ปลุกกระแส T-Pop ให้กลับมาคึกคักได้อย่างน่าสนใจมากๆนั่นก็คือการมาถึงของเพลงที่ชื่อว่ารักติดไซเรนนะฮะที่ร้องโดยคุณแพรวานิชาภัทรและคุณไอซ์พาริสที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉินปัจจุบันทำยอดวิวไปแล้วสองร้อยห้าสิบสองล้านวิวค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงนะฮะยังสามารถทำยอดผู้ฟังนะบน Spotify ได้กว่า สิบห้า ล้านครั้งอีกด้วยครับไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมเฮ้ย ให้น้องเขาลองเถอะคือเพลงเขาดังมากจริงๆคุณผู้ชมและไอ้ความดังเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากผู้ชายสองคนฮะนั่นคือคุณเอฟูณรงค์ศักดิ์และคุณก๊อฟธานีซึ่งเขาเนี่ย มีฉายาว่าเป็นแบบพระบิดาแห่งกามิกาเซ่นะฮะทางแบรนด์ติงเขาบอกว่าแบบนั้นนะครับซึ่งสองคนนี้คือคนที่ปลุกปั้นกามิกาเซ่มาและเพลงเพลงนี้นะฮะมีทั้งคำร้องการเรียบเรียงและทำนองที่มันคุ้นเคยเหมือนกามิกาเซ่สไตล์จึงไม่แปลกใจฮะว่าเพลงนี้มันจะดังกระฉ่อนเมืองขนาดนี้รวมไปถึงยังมีท่าเต้นที่หลายๆคนอาจจะจำได้แต่ฉันจำไม่ได้ นอกเหนือจากเพลงรักติดไซเรนที่เป็นแบบ super mega hit แล้วเนี่ยเขายังมีเพลงมากมายอย่างเช่นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันเนาะกีดกันแปลไม่ออกโคตรพิเศษหรือแบบเพลงเดี่ยวของบิวกิ้นพีพีอะไรเงี้ยก็ดังหมดเลยเพลงนาน่าน้องนาน่าโลมาไม่ใช่ปลาต่างๆเลยฮะแต่มีอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากๆของนาดาวมิวสิกนะครับนั่นก็คือการทำเพลงแบบ music บวก Product นะฮะบนบนฐานคิดแบบ music marketing ที่ทำให้เราเห็นว่านาดาวบางกอกและนาดาวมิวสิกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆฮะเพราะเขาสามารถทำเพลงที่แบบมีลูกค้าและทำให้เป็นเพลงฮิตได้นึกออกปะ ซึ่งเพลงเพลงนั้นไม่ใช่เพลงไหนเลยครับ นั่นก็คือเพลงดีดีนะฮะของคุณเจเจกฤษณภูมิ และคุณไอซ์พาริสนะครับที่ลูกค้าตอนนั้นก็เป็นเนสกาแฟลาเต้เนาะหรือยังมีเพลงที่ชื่อว่านาทีนี้ Let's Love นะครับของคุณไอซ์พาริสนะครับที่พ่วงกับลูกค้าที่เป็นบัตรเดบิต Let's ของ เอส ซี บี ด้วย หรืออย่างล่าสุดเลยนะฮะเพลงแรกเลยป่ะที่บิวกิ้นพีพีกับ โฟร์อีฟ เขาไปอยู่ด้วยกัน หรือก่อนอันนี้ก็จะเป็นบิวกิ้นพีพีแพรวาแล้วก็พี่เป๊กผลิตโชคนะครับก็คือเป็นเพลง Music Marketing ของเลมันฝรั่งอบกรอบเนาะ แล้วทีนี้ฮะก้าวต่อไปของนาดาวบางกอกจะเป็นอย่างไรฮะอย่างที่พี่ยงนะครับได้บอกไว้ใน Instagram ส่วนตัวของเขานะครับบอกว่านี่ไม่ใช่การกล่าวลาเพื่อสิ้นสุดลง แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีอิสระเพื่อเติบโต และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของตัวเอง และจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ เริ่มต้นจาก สอง หนุ่มฮอตนะฮะบิวกิ้นพีพีนะครับที่ต้องยอมรับนะฮะว่านี่เป็น wave ความสำเร็จส่งท้ายนาดาวบางกอกอย่างแท้จริงนะครับจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอรวมไปถึงบทบาทการเป็นศิลปินของทั้งคู่นะครับตอนนี้ล่าสุดอะบน Instagram ของทั้งคู่นะครับได้มีการเปลี่ยน contact อีเมลในการติดต่องานนะครับอย่างบิวกิ้นก็เปลี่ยนเป็น บิวกิ้น entertainment at gmail dot com ส่วน พี พี กริดก็เป็น พี พี grid entertainment at gmail dot com นะครับซึ่งเป็นสัญญาณบางอย่างที่กำลังจะบอกว่าพวกเขากำลังจะเปิดบริษัทเพื่อดูแลกิจการของตัวเองแบบกิจการบันเทิงของตัวเองนะฮะซึ่งเหมือนน่าจะเหมือนหลายๆหลายๆศิลปินหลายๆนักร้องหลายๆคนที่ทำนะครับผม ต่อไปฮะคุณต่อธนภพนะฮะกำลังจะมีละครเรื่องใหม่กับช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับในชื่อเรื่องว่าใต้ล่าครับ เราจะยังได้เห็นไอซ์พาริสนะครับในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนของน้องสกายวงระวีนะฮะเขากำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาที่ชื่อว่า โอ เอ็ม จี Oh My Girl นะซึ่งชื่อนี้เป็น working title อยู่เป็นหนังของ จี ดี เอช นะครับผมนอกจากนี้นะครับทางด้านโอบโอมนิธินะครับและเบลเขมิสรานะครับก็ได้มีการเริ่ม run ช่อง YouTube ของตัวเองอย่างเป็นกิจจลักษณะแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นอีก way นึงที่น่าสนใจนะครับที่นักแสดงหรือศิลปินหลายๆคนในวงการของเราเนี่ยได้เริ่มทำสิ่งนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าหนึ่งดีไซน์คอนเทนต์ได้เองสองดูแลตัวเองได้แล้วก็จะทำอะไรก็ได้อะและอีกอย่างนะฮะ พวกเขานี่ยังสามารถที่จะมีกลุ่มผู้สนับสนุนเข้ามาสปอนเซอร์พวกเขาได้เลยทันทีเพราะพวกเขาเองก็มีฐานแฟนที่สร้างไว้อย่างมากมายในระยะเวลาที่ผ่านมาครับ ตลอดระยะเวลากว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับนาดาวบางกอกเนี่ยได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าพวกเขาทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศิลปินมาเพื่อเป็นที่รักของใครหลายๆคนรวมไปถึงสร้างซีรีส์มาเพื่อเป็นที่รักของผู้ชมหลายๆคนเช่นกันนะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับครับว่าพวกเขาเนี่ยเจ๋งว่ะเนาะ ทำได้ขนาดนี้ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับและต้องยอมรับอีกเรื่องนึงครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลนะที่สร้างโมเมนต์และแรงกระเพื่อมมากๆให้กับวงการบันเทิงไทยของเราครับคุณเป็นแฟนของนักแสดงท่านไหนในนาดาวบางกอกหรือว่าเป็นแบบแฟนคลับของซีรีส์เรื่องไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวเราไปตามอ่านนะครับรวมไปถึงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ของ The Standard Pop ด้วยนะครับและครั้งหน้าเราจะมา crack เรื่องอะไรให้ฟังต้องติดตามครับได้อยากถามแต่แค่อยากรู้